ไอ้
หูนี่
โอ้มันนี่บ่
จ้า
แม่ตะเคียนเนี่ย
แม่ตะเคียนนี่ไปบอกเป็นโตเป็นบอกแบบไหนจังได
เพิ่นบอกเป็นเสียงนี่ล่ะแบบในความฝันของเฮานี่ล่ะ
เสียบ่
เออเพิ่นนะครับมาให้โชคให้ลาภโอ้ยบ่มักโชคลาภพระบอกผู้อื่นสุดหรอวะ ไปมีโชคลาภแต่เฮือบ่ออกสุดหรอวะ
แต่เพิ่นบอกว่า
เออสิให้เพิ่นนะเออให้ก็บอกผู้อื่นเพิ่นดอกบ่ซื้อดอกเลขบ่เคยซื้อเลข เออนาสิให้เพิ่นว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันหันก็เว้น คือบอกหันก็เว้น
เพิ่นไปเข้าฝันเลยบ่
ครับ
ฝัน
ที่เถียงหน้าเนี่ยก็หันก็เว้นเออแน่นอนนี่เลย
นี่แหล้วอยู่เถียงหน้า
นี่เถียงห่างอยู่หั่น
ครับ
ต้องไปออก
นี่ขันวุ่นวายน้องเพิ่น โอ้แต่ก่อนหวยธรรมจารย์มึงว่าได้ก็มาแต่กันเว้ย
มาบอกตลอด
บอกตลอดถือว่าท่านถือว่าเราไปทีละขวดกินเมาพระสังก็สวมไปที่ของ แต่เจ้าบงเนี่ยก็พอใหญ่พ่อยแม่คักเลยเท่านี้
อืม
ยังไปเศร้าเพ็กเพ็กเพ็กเมื่อละ
ครับ แบบเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แห้งเนาะ
เออหลวงปู่สวงวิทย์น้ำแห้งอาบเนี่ย
เอออยู่หันตัวนั่นหลวงปู่สวงนั่น
หลวงปู่สวงหลวงปู่สวงคือท่านเคยมานี่อยู่เนาะ
มาแล้วยังพาน้องมาเลี้ยงข้วย
แล้ววิทย์น้ำแห้งๆอาบมา
อยู่ทงหน้าน่ะนั่งได้ฟังหวย
แม่นบ่
เห็นอีหยังน้องตะตูดแห้งๆพดวิทย์น้ำอาบเสยบ่
วิทย์น้ำอาบ
เอออันนั้นเบิด
น้ำในบวกไว้นะ
น้ำเดินหากแห้งๆนี่แหล้วยามมาหดเอาน้ำหดของอาบทวนๆเลย
อืม
เบิ่งอีหยังมันดินแต่คือ
มุดน้ำแห้งอาบโอ้
ลูกศิษย์เพิ่นแต่ก่อนแล้วว่าอ้าวคือบ่ขอโชคขอลาภเราโอ้ยบ่มูขอโชคขอลาภก็ตอนเด็กน้อยเราเลี้ยงควายแต่ก่อน
อืม
ยางพาถงนี่แล้ว
เดี๋ยวมาอยู่กระท่อมนี่ก็ให้นาทิตย์เรามานอนอยู่นี่
แล้วปัจจุบันต้องขาดโอ้ยหลายปี
อืมหลวงปู่สวงน่ะ
อยู่นี่โรงเรียน
เพิ่นตามบอกแต่เลขเล่าเนี่ย
วันนี้เพิ่นบอกยังวันนี้ได้บอกยัง
เฮ้ยเพิ่นจะมันสิถือบ่ดอกเพิ่นให้อิหยัง84
เพิ่นให้84
ครับ
ไปเข้าฝันดิ
ก้อนนี่
ก่อนงวดนี้บ่
เออมือว่านก้อนนี่ขึ้นก้อนนี่ขึ้นบ้านนี่นะมือขึ้นนี่ขึ้นบ้าน
อ๋อ
ถือว่าดอกเพิ่นบ่บอกเลยดอกคันบ่ทราบบอกไผดอก
84
มีคนถามเลยบ่บอก
โอ้เพิ่นไปจังไดนะ
เออเพิ่นก็ไปขอไปหานี่ล่ะบอกเลขบอกเบอร์จังได๋โชคได้ลาภบ่คนโอ้ยบ่มักดอกโชคลาภเฮือบ่ออกบ่ได้เงินดอกเด้อว่า
ว่าจังซี่อ๋อ
ก็เลยหยอกกันไปนะคนมักหยอกกันเนาะบ่ได้มันสิว่าคนมักเลขซื้อเลขเกิดมาบ่คือซื้อเลขเขาเถื่อนี่นะก็มัน
เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ซื้อ84บ่
เพิ่นว่า84เด้อเพิ่นว่า
ตัวเดียวโดโลนี่นะ
ครับ
โอ้โห84 84มันเลขออกยากนะ84
คนบ่เคยซื้อเลขเขา
อืม
จะเกิดมาใส่ซื้อเลข
แต่
ถ่ายรูปแล้วฝากที่
เพิ่นให้นี่เรียบร้อยเลยเข้าตลอดใช่ไหมเวลาเพิ่นให้เนี่ย
มันก็พอได้อยู่สนใจเอาพันผมบ่มาซ่าเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เชื่อเพิ่นบ่บอกก็บ่บอกเพิ่นได้ก็เออคือเด้อล่ะ
อืม
ก็เสืออยู่ติ
เพิ่นไปจังไหนไปในความฝันหรือเห็น
มันมาฝันเทื่อก็มาเป็นจะได้รับ ชุดนั้นเป้เพิ่นให้บ่มีคนมาถาม เออบ่ถามก็มีคนถือแล้วซั่นแล้ววะ
แล้วเพิ่นไปเข้าอย่างไรเข้าร่างเลยเข้า
มันมาฝันเห็นสินะแบบฝันแบบหยัง
ตอนเขาเดินเขาล่างจนบ่
เขาล่างแล้วบ่ฮู้
จะบอกภาษาอีหยัง
โอ้แต่เกเขาผมดูเองตัวผม
แต่เขาไม่รู้ตัวเลยบอกเพิ่นเขาเนี่ย
เขาก็ได้ให้หน้านี่หวยได้ห้องกันนำกลกันไปปันโอ้บ่อยากวุ่นวายเนาะ
อืม
ไปในหวยในห้องก็เป็นน้ำเขากลกันหลงที่หลงแดนยางเพื่อนให้บ้านงงอีพ้นหมู่ภาษาเขมรบอกภาษาเขมรเฉยแล้ว
อ๋อแม่นบอกพูดภาษาเขมรเป็นเว้าเฉยบ่
ว้ายว่าจะเขาเงินตีเขาคนหมู่เขมรก็ว่าเขมรเขา
วันนี้เพิ่นเข้าอีกได้บ่นี่
บ่ผมบ่สนใจแล้ว ผมบ่ให้มาไกลผมแล้ว
แม่ตะเคียนไปเข้าล่างบ่จ้ะ
เพิ่นเข้าบ่อย
อะไรอันนี้ทงหน้านี่หลายโพด
อ๋อจ้ะจ้ะ
อยู่นี่กกใหม่ก็มีอยู่นี่ต่อก็มี
จ้ะ
แต่เพิ่นฝันไปบอกเลข
หยอกกันนะแต่ก่อนหยอกกันโอ้ยแต่เก่งมันโตนพ่นใส่กันพวกหน้าเราว่าท่ากัน
บ่จ้ะ
ว่าไม่ลีได้พี่บาท
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ดอกเทียงนั่น
อืม
เก่งโตนพ่นใส่กันพวกหน้าว่าซั่นน่ะ
ท้าอีก
แหมท่านประคำยังเน็บกระเตียวลงจากโพ้นไวๆมาหาเถียง
อืม
กินหายตั้งแต่ว่าก็หยอกกันหยอกกันดีคือยังกับอยู่นี่
อ๋อแต่เพิ่นไปบอกเลขแล้ว
ไม่บอกว่าผู้ก้อนนี่ยังมาขึ้นก้อนนี่84คนน่ะมันคือว่าอะไรยังไง
84จังหวะอ๋อ
สี่
ครับบอกเลยแต่มีคนมาถามผมผมก็บ่เว้านะ
อ๋อไม่เคยพูด
บ่มันเลยถามก็เลยบอกกันไปยังถือบ่ถือบ่แล้ว
น้องได้น้องพอนี่
นั่น
โอ้น้องชายหลวงพ่อบ่อืม
ครับที่ให้ผมเนี่ยนั่นลุงตะหมอนนั่น
จ้ะ
ภาษายังบวชแล้วก็บ่สิกเลย
ที่บ้าน
กูอยู่กันอยู่ซ่านหากินจังไหนเบิ่งจะได้ลูกเต้าก็บ่เบิ่งโอ้
อ๋ออ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดู
โพดในโพดหน้าอยู่ต่อก็มีอยู่นี่ต่อก็เปลี่ยน
อืมจากองค์ไหนเป็นองค์ไหน
ไผเป็นไผ
อันตอนไปนอนหน้าเด้มันลงเด่นน้ำตาม
โอ้ยย่างย่างอ้อมเถียงอยู่ก็มีมานอนหน้า
แต่ตะเกียงไปเบิ่งกล้วยนอนหลับ
โอ้ยหาหยอกกันเว้ยบ่จะมาแรงบ่หยอกเพิ่น
อืม
โอ้ยเก่งหลายว่าดำหน้าให้ใหญ่มืออื่นเนี่ยมันเต็มทงเวียซะแล้วว่า
โอ้
ก็แม่ตะเคียนบ่คะ
จักแรกเว้าดอกอยู่เถียงหน้าพุ่นแล้วยามมื้อแรกมาย่างอ้อมห้วยอ้อมทงหน้าตุ้มตามตุ้มตามอยู่ไอ้ตะเกียงคือเมืองคุ้ยนอนเสยบ่แต่คุ้ยขาดกินกา
ได้ยินแต่เสียง
กลางคืนแล้ว3-4 ทุ่มนี่แลนเขาขึ้นเถียงตะเกียงกับบ่มอดได้ล่ะเงึดขนาด
ได้ยินเสียงเต็มเลย
โอ้ยเต็มๆเลยเนาะย่างในน้ำนี่ตัวตัวนี่
นึกว่าควาย
นี่ว่ากล้วยนั่งฟังเบิ่งคือเสียงดำหน้าคือเสียงมายางจำจำดำหน้าแล้วสีเดียวลีเดียวคืนว่าแล้วคนบ่ย่านเนาะก็หยอกกันกับเพิ่นอยู่เรื่อย
บ่ยานอ๋อ
บ่ย่านแล้วเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาสัมผัสเพิ่นดอกบ่วุ่นวายแล้ว
เนี่ยเกิดมากก็เห็นเลย
เหลือเลยดีแต่เขาจกให้จกดาวออกเบิดมุ้ยหมองอยู่
แต่แม่มาบอกแล้วบอกค่ะหรือว่าจังไดคะเมื่อกี้
นะเพิ่นว่าเพิ่นมาให้แล้วถือบ่ถือดอก นี่บ่ค่อยหัวซ่าเพิ่นก็มาบุญว่าอยู่เรื่อย
บอกจักโตค่ะ
ตัวเดียว
มีตัวใดเนาะค่ะนี่
เม็ดเดียวแข็ง
แข็ง
แคนตัวเดียว
อันนี้ฝันบอกค่ะหรือจังได
ฝันมันบ่เชิงฝันหรอกมันเชิงเพิ่น กันเรื่องล่างนี่แหล้วเนาะบัดเพิ่นสิมาหานั่น
อืม
ของมื้อนี้
คือฝันคือบ่ฝันเนาะ
คือฝันคือบ่ฝัน บ่ว่าโอ้ยเจ้าของมีโชคหรอกคนบ่มักซื้อเลขซื้อเบอร์ซั่นดอกว่า
ๆ
เพิ่นไปหาบอกผู้อื่นซั่นดอกว่า
เพิ่นมักมาบอกคนที่บ่มักซื้อเลขซื้อ
แม่นบ่เคยซื้อหรอกเลขบ่เคยซื้อเทื่อ
แม่เพิ่นไปนี่เพิ่นไปจังไดคะ
โอ้เราก็แล้วแต่สิไปดอกกันเพิ่นเธอนี่เที่ยวไปเห็นหนลางก็หน้าตาดอกก็ไปเรื่อย
ได้ยินแต่เสียงก็มี
ๆมีแต่เสียงก็มี
อันนี้มาเป็นรูปเป็นร่างเลยบ่
เป็นเป็นส่งบ่ค่อยเห็นหน้าแล้วดอกแล้วบ่ค่อยไปเป็นตัวเขาแล้วดอก
นี่บอกแต่เสียงบอก
แต่เสียง
บอกว่าจังไดเนาะค่ะ
แล้วก็มาอึมๆอ้ำๆนั่นน่ะล่ะก็แก๊ก
บัดนี้ก็บอกว่าจังไดเนาะค่ะ
ๆเห็นว่าแต่ก่อนเนาะอันหลวงตาเติงเขาแม่ค้อนเนาะ โว้ยต่อจนเมื่อยจะกี่ขานลมไหลเนาะ บ่พอสามมือไปอีกบ่พอสามมือไปต้นทำว่าเสียน
เจ้าของก็เมาแอน
เอาก็เมาก็เศร้าแท้ว่าคนเมากินเหล้าอยู่เลย
บัดนี้แม่ไปบอกว่าจังไดเนาะค่ะนี่หนูอยาก
ไหน
รู้ดิ
โอ้มันนี่บ่
จ้ะ
แม่ตะเคียนเนี่ยจ้ะ
แม่ตะเคียนนี่ไปบอกเป็นโตเป็นบอกแบบใดจังได
เพิ่น บอกเป็นเสียงนี่ล่ะแบบในความฝันของเฮานี่ล่ะ
จ้ะ
เพิ่นแล้วบ่เคยมาเล่นเพิ่นบ่เคยมาใกล้ดอกนี่ มากระย่างมาดอกได้ก็นี้
บอกว่าจังไดก็ซื้อเอาเด้อว่าจังซี่บ่
เออเพิ่นนะครับมาให้โชคให้ลาภโอ้ยบ่มักโชคลาภพระบอกผู้อื่นสุดหรอวะ ไปมีซื้อลาภแต่เฮือบ่ออกสุดหรอวะ
แต่เพิ่นบอกว่า
สิให้เพิ่นนะเออให้ก็บอกผู้อื่นเพิ่นดอกบ่ซื้อดอกเลขบ่เคยซื้อเลข เออนาสิให้เพิ่นเนาะ
ขนาดว่าบ่อยากได้
ว่าบ่อยากได้บ่เคยซื้อเลขว่ะ เออสิให้เพิ่นก็ยังว่าสิให้
ใช่ เพิ่นให้ตัวไหน
เพิ่นให้เอา ให้ไปอันนี้เพิ่นว่าอันนี้ก็ก็เลยว่าเออก็เลยแล้วไป
เออแล้ว
ถ้านี่ก็คนบ่มักเนาะคนบ่ซื้อเลขก็เลย
มักมาบอกกับคนที่บ่ค่อย
แม่น
เล่นแบบนี้ละจ้ะบ่ค่อยซื้อบ่ค่อยเล่นแบบนี้ละจ้ะ
มันบอกถึกเรื่อยเดี๋ยวเพิ่น
พระเขมรได้700,000อยู่นี่ล่ะ
700,000อ๋อ
แม่มาบอกเลยบ่ค่ะ
มาบอกเรื่อยอยู่
ถือบ่
แต่เพิ่นบ่มาถามก็ถือเรื่อยล่ะ
โอ้ มาบอกแต่ว่าบ่เอาก็ถืออยู่
ถืออยู่หลายงวดแล้วนี่
จ้ะ
คันว่าผู้อื่นบ่ถามนี่ก็บ่บอก
บ่
บ่บอก
เขามาถามว่าเออเบิดไปได้งวดนี่ก็บอก
โอ้มื้อนี้โชคดีเด้อค่ะ
ทุกงวดเลยส่วนใหญ่จะบอกทุกงวดเลยบอก
ห่างๆแน่
ห่างๆนี่แล้วแต่เนาะ
แต่
วันนี้สิเอาเด้อเออพะนาว่า
เสือเด้อเออเอยจบ
เออเท่านั้นแหละ